นี้เราจะพาไปทัวร์สวนเงาะนะคะ สวนเงาะค่ะ นี่คุณแม่ของเรานะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงค่ะ เปิดประตูก่อนนะคะ หลบกันเอาเองนะคะทุกคน นี่ค่ะเงาะก็จะเริ่มแดงแล้วก็จะมีแก้วมังกร
ให้กะ
มีเงาะ ค่ะ นี่คือมังคุดนะคะ นี่สุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ รีวิวสวนเงาะค่ะ ยุงกัดไหมคะ?